สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มีรถดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับ
คันที่แล้วจำได้ไหม W124
Blackberry
เป็นสี Blackberry
ใช่
วันนี้นะครับนี่คือสีหายากอีกนะครับก็เป็น Blackberry อีกเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ใช่
ใช่แล้ว ใช่
W124
ใช่
จำไว้เลยรหัสถ้าเกิดว่าเป็น Blackberry ในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ของ Benz เนี่ยตอนนี้หายากหมดเลย
โหยากมากนะ
ยากนะ
คือตั้งแต่รีวิว202มาก็เพิ่งคันนี้โผล่เข้ามาที่เป็น Blackberry เนี่ย
ใช่คันนี้คือคันแรกโอ้โหเรารีวิว202มานี่
ใช่ เยอะมาก
โอ้โห40-50 คันมั้ง
เยอะเยอะมาก
ใช่นะครับไปพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็คือเจ้า Benz นะครับ W202 C220 Elegance
ครับ
นะครับรถคันนี้เป็นปี 1996 นะครับสภาพสวยงามทั้งภายในและภายนอกสี Blackberry ภายในสีเบจและก็เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมสภาพภายนอกของเจ้า W202 คันงามคันนี้กันก่อนนะครับ
ครับผมนี่เลยข้างหน้าโลโก้ดาวลอยนะครับผมสภาพโครเมียมยังคงเงาสวยงามนะครับผมแล้วก็ตัวสปริงเปียกเขานี่ไอ้สปริงเกียวใช้งานได้ปกตินะครับผมกระจังหน้าโครเมียมบอกเลยว่าเงาสวยงามเลยตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับผมสภาพกันชนหน้าบอกเลยว่าสีสวยงามมากๆเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เลนส์ไฟหน้าเป็นของยี่ห้อ Bosch แท้ด้วยนะครับผมแล้วก็ reflector ในยังคงสภาพสวยงามเลยนะครับผม
ครับ
คันนี้เป็นไฟเลี้ยวมุมใสของเขานะก็ยังสภาพสวยงามคิ้วโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามไม่มีบุบไม่มีรอยยิ้มงอเลยครับ
ครับสังเกตดูนะครับสีของเขานะครับถ้าเกิดว่าโดนแดดเนี่ยมันจะอมม่วงนะ
ม่วงใช่
ออกแนวเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อยๆนะฮะ
ใช่แต่พออยู่ในร่มมันก็ออกเป็นเทาๆ
ใช่
บอกเลยว่าสีผมชอบนะผมว่าสีมันสวยมากเลยนะ
โอ้โหสีดีเลยถ้าเกิดได้124สีนี้อีกสักคันเนี่ยอยากเก็บเหมือนกัน
ใช่ครับผมแล้วก็ล้อนี้ได้เป็นล้อแบบลายดาวมา5ก้านนะครับผมสภาพล้อแม็กของเขาก็ยังคงสวยงามนะอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างแต่ไม่น่าเกลียดนะแล้วก็คุณผู้ชมได้ยาง Dunlop ปี 2021 เลยคุณผู้ชมก็ใช้ยางได้อีกนานเลยนะครับผม
ครับ
นี่เลยที่บอกว่าเป็น Elegant นี่ตัวเพจของเขายังอยู่นะครับผมแล้วก็ คิ้วโครเมียมของเขานี่นะเงาสวยงามเลยและแนบสนิทมากสวยงามเลยนะครับผม
ครับ
ตัวต่อด้านข้างเลยนี่พอเป็น Elegance นะตัวท็อปของเขาก็จะเป็นนี่เลยรมดำมาเลยนะครับผมสภาพสวยงามมากๆนะ แล้วก็ที่กาบที่ประตูไอตัวคิ้วที่ประตูคิ้วที่ประตูหลังก็แนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับผม
ครับ
นี่อยากให้ดูเลยนี่ข้างหลังนะแม้กระทั่งประตูหลังเขาก็รมดำสวยงามเลยเมื่อเปิดโครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ล้อหลังนี่รอยลายที่เป็น5ก้านนะครับผมสภาพก็ยังถือว่าสวยงามนะมีร่องรอยบ้างแต่ไม่น่าเกลียดนะครับผมแล้วก็เป็นยาง Dunlop ปี 2021 เช่นกันครับ
ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เลยนะเลนส์ไฟหน้า Bosch แท้ของเขานะผมก็ยังสภาพคงสวยงามอยู่นะ reflector ในก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับคิ้วโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามไฟมุมเลี้ยวก็สภาพยังสวยงามเช่นกันไม่แตกหักนะครับผม
ครับ
นี่เลยเห็นไหมสีด้านข้างพอแบบเห็นไหมพอเราเริ่มมามืดขึ้นมิติสีเขาก็จะเปลี่ยนไปนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าสีคือมันเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานนะเพราะว่าสี Blackberry นี่มันจะมีการทำเขาเรียกอะไร layer การพ่นสีจากศูนย์แล้วกันมันจะมีหลาย layer
ครับ
มันก็ทำให้สีสันของออกมาสวยงามแบบนี้นะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่เลยล้อแม็กด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายล้อแม็กเขาก็ยังคงถือว่าสภาพสวยงามอาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างแต่ไม่น่าเกลียดเช่นกันนะครับผมแล้วก็ยางเป็น Dunlop ปี 2021 เช่นกันคุณผู้ชมก็ไปใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับ
ครับ ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 20 มิถุนายน 2567 ก็ใช้ถึงปีหน้ากันไปเลยนะครับ
ครับ
Elegance ฝั่งข้างซ้ายอยู่ครบคิ้วโครเมียมเงาสวยงามคิ้วหน้าคิ้วประตูหลังแนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็รมดำข้างบนเลยนี่สวยงามมากๆนะ
ครับ
แล้วก็ที่มือเปิดเขาจะมีโครเมียมทุกประตูทั้ง4ประตูเลยเนอะ
ครับ
สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยที่แบบแล้วผมว่าฟิล์มคันนี้พอเวลามองมิติเงี้ยสวยนะ
มันอมเขียว
ใช่มันอมเขียวดูหรูหราดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ล้อหลังเขานี่สภาพล้อแม็กก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ยาง Dunlop ปี 2021 เช่นกันนะครับผมพี่ก๊อฟอยากให้ดูนี่หน่อยเลยนี่เสาอากาศขอโชว์หน่อยดีกว่ามันใช้งานได้
หลายๆคันนะครับที่ไม่สามารถใช้การได้แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้ดูคันนี้นะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมขออนุญาตเปิดกุญแจก่อน
เสาอากาศนะครับ
นี่เลยเปิดกุญแจออกมาปุ๊บนี่เดี๋ยวรอวิทยุเขาติดสักครู่นะครับ
ครับ
อ่ะกดเปิดวิทยุหน่อยนี่
วิทยุติดเสาถึงขึ้นนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ไง นะ แล้วดูนะต้องบอกว่าเขาเนี่ยขึ้นครบทุกข้อเลยนะ
ครับ
เห็นปะนี่ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะปิด วิทยุลง ปุ๊บนี่เป็นไงเก็บลกเลยนุ่มนวลครบทุกข้อเลยนะครับ
บั้นท้ายเธอก็งามเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับผมนี่ไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามนะครับผมไม่มีแตกหักนะ C220 นะครับผมโครเมียมยังถือว่าเงาสวยงามเลยเช่นกันนะ
ครับ
โลโก้ Mercedes-Benz เงาสวยงามเลยแล้วก็ต้องที่บอกว่าปกติแล้วรุ่นพวกนี้ถ้าแบบตัวทั่วๆไปเหมือนจะชอบเป็นสีเดียวตัวรถใช่ไหม
ครับ
คันนี้ได้เป็นโครเมียมมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะครับไฟท้ายด้านขวาของเขาก็ยังถือว่าสภาพสวยงามเช่นกันไม่มีแตกนะครับ
ครับ
นี่แล้วก็เลยตัวคิ้วโครเมียมใต้ไฟนะเงาสวยงามทั้ง3ชิ้นเลยนะครับผมไม่มีบุ๊บไม่มีระยิบไม่มีงอเช่นกันนะครับ
ครับ
อ่ะดูห้องสัมภาระนะดูแล้วอย่าตื่นเต้นนะ
ทำไมมีอะไร
นี่มีซับมาให้หนึ่งลูกด้วย
โอ้โห แล้วก็เขาก็บุไว้อย่างดีนะ
ใช่สำหรับอันเป็นว่าถ้าคนชอบฟังเครื่องเสียงติดไว้แบบนี้เลย
ครับ
แต่ก็มีแบบคุณอาที่อย่างที่เราขายไปที่ใช้หน้าอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบเดิมๆก็มีนะลูกค้าหลายๆท่านเขาไม่ชอบจริงๆเอาออกได้เลยนะเห็นปะเพราะมันเป็นสายแบบนี้ก็เอาออกได้เลยก็ทำให้พื้นที่ด้านท้ายเดิมๆเขาเนี่ยไม่ได้เสียหายไปไหนนะ
ใช่ ครับ
แล้วก็นี่พี่ก๊อฟช้อนต่ำนิดนึงนี่มี power อยู่นี้ด้วย
โอ้โหเว้ยครบเว้ย
ไง ครบๆกันเลย นะครับผมแล้วก็นี่เลยดูด้านล่างต่อนี้จะเป็นพรมเดิมของเขานะครับผมตัวพลาสติกเกี่ยวของข้างบนนี่ยังอยู่นะครับแล้วก็หลุมพลาสติกข้างล่างนี่เลยยังอยู่ครบเช่นกันนะครับผมล้ออะไรเขานี่ยังมีมาให้นะครับแล้วก็แม่แรงแขนเดียวนี่ก็ยังอยู่เช่นกันนะครับผมแล้วก็ไฟห้องสัมภาระของเขานี่ด้านขวาฮะติดครบปกติเช่นกันเลย
ครับ ครับ
แล้วก็สามเหลี่ยมฉุกเฉินนี่อยู่ครบถ้วนเลยครับนี่อีกหนึ่งความเดิมของเขานะครับผมนี่กระจกหน้า
ครับ
Mercedes-Benz นะครับผมบานหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เบนซ์เช่นกันหลังซ้ายบานใหญ่เบนซ์หลังขวาบานเล็กเบนซ์นะครับผมกระจกบานหลังเลยนี่กระจกเบนซ์เช่นกันนะครับผมมาต่อหลังขวาบานเล็กกันนะครับหลังขวาบานเล็กนี่เบนซ์หลังขวาบานใหญ่เบนซ์ฝั่งคนขับกระจกเบนซ์ครับผมเดิมครบทุกบานเลยครับ
ครับ มาชมทางด้านเครื่องยนต์นะครับของเจ้า W202 กันนะครับ
ครับผมคันนี้เครื่องยนต์นะครับของเขาจะเป็นรหัส M ตอง1นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเรียงนะครับผม 2,200 ซีซีครับผม
ครับ
บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เห็นเลยไหมแห้งๆเลยนะ
แห้งแห้งเลยครับนะครับ
บอกเลยว่าปกติเพราะว่าร้านเราปกติมาเราก็จะไม่ได้แบบไปล้างแบบไปแบบเขาเรียกว่าไปล้างให้มันแบบไปวุ่นวายระบบไฟเขา
อุ้ยล้างขนาดนั้นไม่ไหวครับถ้าล้างขนาดนั้นผมบอกเลยนะครับรวนนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็จะเน้นแบบเดิมๆมาจากลูกค้าเนอะว่ามันต้องไม่มีซึมต้องแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็รับประกันเลยว่าคันนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนเลยนะครับผม
ครับ
พี่ก๊อฟดูด้านหน้านี่พวกสติ๊กเกอร์มาตรฐานสกรรมของเขานะยังอยู่นะครับนี่เพจเดิมๆของเขาอันนี้ก็ยังอยู่นะพวก warning ที่คานหน้านี่อยู่เดิมครบเลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็นี่เลยตัวกันความร้อนก็ยังอยู่พร้อมใช้งานได้นะครับ
มาชมนะครับทางด้านภายในของเจ้า W202 คันนี้นะครับผมจะเริ่มต้นให้ตั้งแต่แผงประตูนะครับแผงประตูของเธอนะครับภายในของเธอเป็นสีเบจนะครับ
ครับผม ใช่แล้ว
ตัดด้วยทีมลายไม้นะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแผงลำโพงทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วครับ
และสิ่งที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่า W202 ต่อให้เป็นรหัส C220 Elegance นะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าไม่ได้มีทุกคันนะครับ
ใช่แล้ว
คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับผมขอที่กระจกไฟฟ้าก่อนนะครับนี่เลยลง ขึ้นลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ลงให้ชมอีกทีนะครับปรับข้างไฟฟ้ากันนะครับไปทางข้างซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงครับผมนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งกันนะครับเบาะฝั่งคนนั่งนะครับเห็นไหมฮะสีเบจนะครับรักษารถได้ดีมากนะครับจากเจ้าของเก่านะครับ
ใช่สวยงามมาก
สวยงามนะครับเบาะไม่มีขาดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้ว
เห็นไหมฮะเทสระบบไฟฟ้ากันเลย
นี่เลยเดินหน้านะครับนี่เป็นไงถอยหลัง แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น แล้วก็ลงหัวหมอนขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติครับผม
ครับมาต่อกันที่ด้านคอนโซลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคอนโซลของเธอนะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับช่องแอร์ทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่ครับ
คอนโซลตัวคอนโซลเองก็ไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ตรงนี้ลายไม้ตรงกลางก็ถือว่าสภาพลายไม้เขาสวยงามเลยนะ วิทยุคันนี้ได้เป็นของ Pioneer มาแล้วผมมาพร้อมกับซับวูฟเฟอร์ด้านหลังนะบอกเลยว่าเครื่องเสียงดีเลยนะครับผมช่องใส่ของนี้อยู่ครบนะครับเปิดออกมาที่เคลียร์บุหรี่กับตัวจุดไฟตรงไฟ
ครับ
12 โวลต์ตรงนี้ยังอยู่ครบนะครับผมตรงกลางลายไม้นี่สภาพสวยงามมากนะครับผมและคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับ
ครับ
เปิดออกมานี่ที่วางแก้วตรงนี้เปิดออกใช้งานได้ปกติอยู่ครบนะครับผมและเก๊กลางเปิดออกมาก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะพี่ก๊อฟขออย่างดิคันนี้ข้างนอกมันสีเป็นแบบ Blackberry ใช่ป่ะ
ครับ
ข้างในสีเบจ
ครับ
นี่ดูผมเขาสิผมยังสีแบบ Blackberry เลยอะ
เออว่ะเฮ้ยใช่เว้ย
นี่ Mercedes-Benz ด้วย
เป็นพรมเบนซ์ด้วย
คืองงเลยเจ้าของเก่าเขาไปหามาจากไหน
คือไม่ได้แบบนี้มาจากโรงงานถูกไหม
ใช่ครับผมอันนี้คือเขาอาจจะต้องไปสั่งเพิ่มมาแต่ว่าสั่งเพิ่มมาเนี่ยยังตีตาม
สั่งมา
Mercedes-Benz มาด้วยนะ
เฟี้ยวว่ะ
บอกเลยเฟี้ยวมาก
แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูของเธอก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ครับผม ใช่แล้ว
ลายไม้ทุกอย่างสวยงามครับลำโพงไม่มีแตกหักเลยนะครับปุ่มทุกอย่างที่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับอยู่ครบนะครับไม่มีขาดบิ่นไปเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
มาเทสระบบไฟฟ้ากัน
กระจกไฟฟ้านะครับนี่เลยลงขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะลงอีกทีนะครับผมเปิดกระจกด้านข้างไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงครับผมใช้งานได้ครบถ้วนปกติเลย
ครับมาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับแต่เธอยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่แล้ว
แม้กระทั่งเป็นภายในสีเบจแบบนี้นะครับเบาะก็ยังไม่มีขาดนะครับ
ครับผม มา
จัดไปครับระบบไฟฟ้าครับ
เดินหน้าครับนี่ถอยหลังแล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลงหัวหมอนขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบถ้วนปกติครับ
ครับมาต่อทางด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะครับพวงมาลัยของเธอนะครับต้องบอกว่าเป็นพวงมาลัยที่สวยงามเช่นกันนะครับเห็นไหมฮะ
ใช่แล้วครับเห็นไหม
โอ้โห
หนังสวยงามเลยนะได้นี่ไม่มีปีกย่นเลยนะครับผมแล้วก็ตรงโลโก้
ครับ
Mercedes-Benz ตรงกลางสวยงามเลย SRS นี่สภาพสวยงามมากๆเลยนะครับผม
ครับ
หน้าจอเรือนไมล์บอกเลยว่านี่มุกใสสวยงามมากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วรถคันนี้วิ่งมาเพียง 217,645 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมร้านเรายืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับผม
ครับ
เปิดออกมาเลยนี่กระจกแต่งหน้าเปิดออกมาก็จะมีแต่กระจกไม่มีไฟแต่งหน้าเป็นแบบนี้มาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็ไฟเพดานเลยนี่ซ้ายขวาติดครบปกตินะฝั่งข้างซ้ายของเขาก็จะมีแต่กระจกเช่นกันไม่มีไฟแต่งหน้ามาจากโรงงานนะครับ
ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับเป็นสีเบจนะครับตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ
ครับ
สวิตช์กระจกไม่มีลอกเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เทสระบบไฟฟ้าครับ
ครับผมนี่เลยลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ
มาต่อกันที่แผงฝั่งข้างซ้ายบ้างเลยครับพี่ก๊อฟฝั่งข้างซ้ายนี่เลยสภาพบอกเลยว่าสวยงามมากๆเช่นกันนะลายไม้เงาสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับผมด้านล่างนี่ขาวสะอาดมากๆเลยนะครับผมฝั่งข้างซ้ายไม่มีลอกเช่นกันนะมาระบบไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับมาต่อกันที่เบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับเห็นไหมฮะสีเบจก็จริงนะครับแต่รักษารถได้สวยงามนะครับ
นี่เลย ครับ ใช่
ก็เลยไม่มีรอยแตกหรือรอยขาดเลยนะครับเห็นไหมฮะสวยงาม
ใช่ครับผมแล้วก็ได้นี่เรียงสวยงามไม่มีปีกไม่มีย่นเช่นกันนะครับผมทั้งตัวพนักพิงทั้งตัวรองก้นเลยนะแล้วก็อันนี้เขาจะมีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
อ่ะระบบลบหมอนดูให้หน่อยเลยดีกว่าว่าใช้งานได้ปกติไหมนี่นะซ้ายขวาใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็แผงสายด้านหลังก็สภาพสวยงามอยู่นะครับผม
ครับ
คือจริงๆอ่ะพี่ก๊อฟลูกค้าเคยมีคนถามผมนะเวลาผมแบบไปส่งรถหน้างานอย่างเงี้ยบางคนถามว่า อันนั้นลูกค้าที่ยังไม่เคยใช้รุ่นนี้นะเขาบอกว่าเฮ้ย C ตัวนี้มันเล็กหรือเปล่าเงี้ย
ครับ
ผมมาส่ง177อยากคุณผู้ชมดูเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตผมหมอนขึ้นก่อนนะ
ผมว่ามันเป็นแนวโป่งมากกว่า
นี่
นะครับ
ผมสูง177แล้วผมนั่งเนี่ยคือหลังแนบสนิทหมดเลยนะ
ครับ
ไม่มีแบบเอียงตัวนะเห็นปะเฮดรูมผมยังเหลือนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะต้องขอเท้าความนิดนึงด้วยว่า
ใช่ครับ
C ตัวนี้มันพัฒนามาควบคู่กับตัว W210 ที่เป็น E-Class ตัวนั้น
ครับ
มันก็เลยทำให้ body ของเขาเนี่ยใหญ่โตตามนะ
ครับ
ก็ทำให้ C จริงๆตัวนี้โป่งนะสำหรับคุณผู้ชมบางคนที่แบบอยากไปใช้ชีวิตประจำวันแล้วกลัวมันเล็กเกินไปบอกเลยนะว่า C ตัวนี้นั่งสบายมาก
และกำลังดีเลย
ใช่
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W202 C220 Elegance คันนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายในของเธอนะครับเห็นไหมฮะความสวยงามของเธอนะครับโอ้โห รถปี 96 นะครับ
ใช่แล้ว
สภาพลายมงลายไม้ทุกอย่างสวยงามแบบนี้
ใช่
เบาะสีเบจสวยงามแบบนี้ผ้าหลังคาสวยงามแบบนี้ได้สีพิเศษหายากแบบนี้คุณผู้ชมว่าในตลาดแบบนี้จะมีไหมครับ เห็นไหมฮะ
หายาก
โอ้โห
บอกเลย
สวยงามนะครับ ลายไม้เธอดูซะก่อน นะครับ และแอร์เย็นนะครับ วิทยุจากไพโอเนียนะครับฟอนต์อาจจะดูโบราณหน่อยนะครับถ้าไม่ชอบไปเปลี่ยนเอา
อ่ะ นี่ แต่ให้ฟังเสียงนิดนึง
ครับ
เสียงเพราะนะใช้ได้เลย
เสียงเพราะแต่ถ้าเกิดได้ front ดีกว่านี้ก็จะเพราะกว่านี้เดี๋ยวนี้ front ราคาไม่กี่บาทนะครับหาเปลี่ยนกันดูนะครับ
ใช่แล้ว
จัดไปครับ
คิดนะ
ครับ โอ้โห
พลัง 22เอ้ย4220
ดูสิครับจำคอสะพานนะครับคุณผู้ชมครับเป็นไงครับดูเธอวิ่งสิครับ เป็นไงครับ
นะดูวิ่ง
เรียบเปี่ยมนิ่มนะครับ
แล้วช่วงล่างบอกนี่กดความเร็วสูงเลยนะ
ดูดิพอเลยมั้งแม่
โล่งๆนานๆทีจะโล่ง
โง่โล่งเลย มึงก็กดซะยาวเลยเนี่ยพอแล้ว
ให้ดูโล่งๆยาวๆไปเลยครับผมรวบยาวกันไปเลยก็เครื่องยนต์บอกเลยว่าสมบูรณ์เลยครับผมอัตราเร่งดีปกติเลยแล้วก็
ครับ
เกียร์เปลี่ยนนิ่มปกติทั้งตัวที่เป็นเราลากรอบเมื่อกี้นะก็ kick down ทุกอย่างปกติหมดแล้วก็ตอนนี้คารอบธรรมดาก็ปกติเช่นกันนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างบอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะไม่มีเสียงกุกกักไม่มีอะไรเลยแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
feel ของเจ้า W202 เนี่ยมันเป็น feel ที่นิ่มมากนะเพราะว่าสไตล์เบนซ์ในยุคนั้นเนี่ยเขาจะทำมาให้รถมันแบบค่อนข้างนิ่มเลย
ครับ ใช่
แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการไปใช้แบบ daily use ในชีวิตประจำวันอ่ะบอกเลยนะว่าใช้ได้สบายๆเลย
ครับ
เพราะว่าตัวถังเขาที่ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็อะไหล่เครื่องยนต์ที่มันดูแลง่ายด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่พี่ก๊อฟบอกว่าแอร์เย็นนี่เมื่อกี้ตอนรีวิวอ่ะผมลืม
มีบินอีกใช่ไหม
คันนี้เพิ่งทำระบบแอร์ไปอ่ะมูลค่า 7,000 กว่าบาทก็คือทำแบบล้างตู้ระบบไอมาหมดเลยแล้วก็อันนี้คอมแบบยกคอมมาด้วยนะ
โอ้โห ครับ
7,000 กว่าบาทแล้วก็อันเนี้ยมีแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยอีก12,000 12,000 กว่าบาท อันเนี้ย
ก็รายการตรงนี้คุณผู้ชมจำไว้ว่าใครซื้อไปไม่ต้องไปทำแล้ว
ใช่สองบินเนี้ยเพิ่งทำมาเมื่อประมาณวันที่5กับวันที่6เดือน10เอง
ครับ
เพิ่งทำมาไม่นานเลยคุณผู้ชมก็ไปใช้งานได้สบายใจเลยครับผม
ครับโอ้อย่าลืมมาชมตัวจริงและทดลองขับกันดูนะครับชักช้าไม่อยู่แน่นอน
ใช่แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W202 C220 Elegance คุณผู้ชมได้รับหนึ่งก็คือสีหายาก Blackberry
ใช่
ไปหาดูก่อนในตลาดตอนนี้
โอ้ยากมากพี่โคตรยากเลย
เจอหรือเปล่า ถ้าเจอหรือถ้ามีจะได้สภาพแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ก็ต้องไปวัดกันอีกอ่ะ
ใช่นะครับและตัวนี้นะครับเป็น Elegance มีเบาะคู่หน้าไฟฟ้า
ใช่ครับ
ภายในสีเบจนะครับได้ชุดเครื่องเสียงไปอีก
ใช่ ใช่
นะครับสภาพรถเดิมๆสวยงามมากนะครับจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาแค่ 169,000 บาทเท่านั้น
ครับ
อย่าลืมนะช่วงนี้แบบ วางปุ๊บไปปั๊บวางปุ๊บไปปั๊บคุณผู้ชมต้องเร็วหน่อยนะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าช่วงนี้ที่ร้านถ้านับตั้งแต่ย้อนแล้วกันใกล้สุดก็220เมื่อคืนก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
แป๊บเดียว
แล้วย้อนไปอีกคันหนึ่งก็คันนั้น9นาที E38
ใช่แป๊บเดียว
แล้วก็ย้อนไปอีกภายในครึ่งชั่วโมงแต่ละคันบอกเลยว่าช่วงนี้ร้าน
จบหมดนะครับ
ฮอตมาก
ใช่นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ